สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อกลางแชร์ของจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ออกมาแล้วนะคะ มาตรการการช่วยเหลือลูกค้าจากทางธกสนะคะ ก็จะมีสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็มีการพักชำระหนี้ต้นเงินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ มาตรการการช่วยเหลือลูกค้านะคะจากการปล่อยสินเชื่อก่อนนะคะ ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง สำหรับท่านไหนนะคะที่รอรายละเอียดเกี่ยวกับทางธกสนะคะ ที่เป็นมาตรการในการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิดนะคะ ก็มาแล้วนะคะรายละเอียดค่ะ ไปเริ่มกันที่สินเชื่อสู้ภัยโควิดก่อนนะคะ ก็สินเชื่อตัวนี้ก็ไปเพิ่มสภาพคล่องในการดำรงชีวิตให้แก่ประชาชนนะคะ เขาจะปล่อยให้รายละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ คุณสมบัติของผู้กู้ก็คือเป็นเกษตรกรรายย่อยหรือลูกจ้างภาคเกษตรนะคะ ที่มีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะแล้วก็มีความจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินฉุกเฉินนะคะ เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิดรอบนี้นะคะ ก็ระยะเวลาการผ่อนชำระก็คือชำระเป็นรายเดือนนะคะ โดยปลอดชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย หก งวดแรกค่ะ ชำระเสร็จสิ้นไม่เกิน สาม ปี อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบคงที่นะคะ ในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนนะคะ ระยะเวลาของโครงการนี้ก็คือตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เงื่อนไขของการพิจารณาสินเชื่อนะคะ ก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรด้วยนะคะ โดยใช้ผลคะแนนมาพิจารณาผ่อนปลนจากสินเชื่อปกติของทางธนาคารค่ะ สอง ต้องไม่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือหนี้ เอ็น พี แอล นะคะ หรือต้องมีสถานะปกตินั่นเองค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่มีหนี้กับทางธกสอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มาตรการในการพักชำระต้นเงินนะคะ มีอะไรบ้าง ก็คือกำหนดงวดชำระหนี้ตามศักยภาพของเกษตรกร บุคคล สถาบันเกษตรกร ผู้ประกอบการและนิติบุคคล ซึ่งจะพักชำระเงินออกไป หก เดือนถึง หนึ่ง ปี นับจากงวดที่ถึงกำหนดชำระเดิมและเป็นไปตามความสมัครใจของลูกค้ามีอะไรบ้างนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เป็นสัญญาเงินกู้และมีต้นเงินคงเป็นหนี้ก่อนวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง เป็นหนี้ที่ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป สาม ขยายเวลาชำระเงินต้นโดยไม่ขยายระยะเวลาชำระดอกเบี้ยเงินกู้ สี่ ไม่เป็นหนี้ตามโครงการนโยบายของรัฐ หรือโครงการที่ได้รับการช่วยเหลือหรือมีเงื่อนไขตามมาตรการอื่นรวมถึงไม่เป็นหนี้ตามโครงการที่ทางธนาคารกำหนดค่ะ ทั้งสองโครงการนะคะ ผู้มีความประสงค์นะคะ ติดต่อสอบถามหรือไปดูรายละเอียดได้นะคะ ใน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family ได้นะคะ หรือจะโทรศัพท์ไปถามที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ได้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่คอยติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดค่ะ